มาหอดบ้านเพื่อนสาวก็มาเด่นน้ำพี่น้องพุ่นนะ เพื่อนสาวคอย
โคกจ้าโคก เป๊ปซี่เป๊ปซี่เป๊ปซี่ลาวเด้
<laughs> กินกินเบียร์สตัว
อ
พี่เขา
ปีหนึงเลยพอกันเทื่อหนึงจึ๊กจึ๊ก
เตรียมเตรียมเตรียมเบียร์ให้พร้อม
เท่าไรนี่ใช่เคยจอกมือจมมาในแก้วเท่าไรนี่
เว็บซี่เอาใส่น้ำแข็งน้ำมัน
แม่นแม่น
ที่หาใส่น้ำแข็ง
อ่ะ จะกินดอก
มาดามเลี้ยงเบียร์ได้นี่ มามาบ้านใส่เงินแสนเนาะกินเบียร์
แสนจ้า
อยู่จีนใส่เงินจีนนะจ้า
ใส่เงินยวนใส่เงินยวนเขาเอิ้น
เออนั่นเนาะบอกกัน
สองสี่
ใส่เงินอยู่วัดอยู่ไทยเด้ใส่เงินบาท
ใส่เงินบาท อยู่ลาวใส่เงินแสน
แสนอะไร
แสนแสนแสนกรีบ
แสนกลีบ มาอุด มาอุดหนุน
มึงอย่าทายกูนะว่ากูอ้วน
ใส่เห็ดเรา
เปิดแก้ว
กลับมาบ้านว่าสินอนตื่นสายสายก็นอนบ่หลับหรอกพี่น้องก็เคยตื่นเช้า นั่นคิดว่าอยู่อยู่นี่นั่นจะหนาว อยู่ลาวนั่นจะหนาว สรุปบ่หนาว บ่หนาวเดะ อยู่ร้อยเอ็ดหนาวกว่า อยู่ร้อยเอ็ดหนาวหนาว แต่ว่าอยู่ แต่ว่าอยู่อยู่ลาวบ่หนาว มื้อนี้มีตลาดนัดพร้อมเดะ แต่ว่าพี่สาวชวนอยู่แต่ว่านาบ่ไปดอกนาว่า เดี๋ยวสิพาย่างออกไปเบิ่ง <coughs> ห้องก็รกบักคัก บ่ได้เก็บ ข้อยนึก ข้อยนึกว่าอยู่ <coughs> ข้อยนึกว่าอยู่ อั่น สิหนาว อยู่ลาวสิหนาว ฮอดบ่หนาว มื้ออื่นมีบุญเนาะ ซื้อแนวมาเฮ็ดข้าวปุ้น วันนี้มีตลาดสด ฝั่งนู้นจะเป็นตลาดนะ แต่ว่านาไม่ได้ไป อยู่บ้าน น้ำทันได้อาบก็เลยบ่ไป แต่ว่าพี่สาวเพิ่นไปซื้อของแล้วรอบหนึ่ง จักแม่นรักน้อลูกเนาะ
เป็นแผล
คนบ่มีลูกก็เอาหมาเป็นลูกจั่งซี้ล่ะ
เห็นบ่เอ่ยหนู
ไหนไหน
มึงไง
ใคร เอ้า ถูกอิหยังล่ะชานม
มันบ่ได้ถือหยังมันน้ำปากกัดมันเองนี่
เอ้า มันคือสิกัดได้
อันมันคันไหมอย่างมันเป็น
อือโอ้ย มันเฮ็ดจั่งซี้บ่ยาย มันเอามือกวักกวักบ่
อ้อ
ชานม
เฮ้ยบนความรอเลยลูกข่อยอะไร
ใส่หันหน้ามากันน่ะ
เอาลูกหึมันก้มรอเลย
เอ้ ย น่าสงสาร
ความรออยู่ตรงนี้อะ
แพงแม่เพิ่นพู้น
ความรอมาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
ยายเธอลองทำท่าไปขึ้นรถสิ
หึ
ทำท่าไปขึ้นรถดิ
เดี๋ยวเสียรถออกมานี่มันไปนะ
ลองเบิ่งไปขึ้นรถมันสิไปนำเจ้าบ่ มันสิรู้จักความบ่
ได้เลยบอก บ่ให้ไปคืนดอกแค่ย่างไก่ก็บ่ได้
<laughs> ทำ มันสิรู้จักบ่ ทำท่าขึ้นรถกันนะ
อันโอ้ยกุญแจรถบ่ได้น้ำสีดำ
<laughs> มันสิแบบว่าลักบ่ เมื่อคืนก็นอน
เดี๋ยวแค่บีบแต่น้อยนึงมันก็หูแล้ว
ห้าทุ่มกว่า เอ้อ เที่ยงคืนซั้นดอก เพื่อนสาวมาเล่นนำ
นี่เห็นไหม
พู้น ย้านแต่บ่ได้ไปนะ
เรื่องข่าว
ขึ้นรถปั๊บโลด
มันจะมีไฟฟ้า
ชาไทยจะไปไหนเนี่ยรู้ไหม
ชานมชานม
เออ ชานม <laughs> หมาข้อยชื่อชาไทยชาโคตั่ว
มีหมาบ้านอันนั้นหมาหมาทงหน้า
อืม หมา หมาอยู่ทุ่งนา พู้นขึ้นรถปั๊บเลย จักแม่นพู้น เขาเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ย้านเดะ <laughs>
จ้ะจ้ะ
ดูมะละกอ
ยังว่าอันก็สิไปวันก็สิไปอันน้องไผ่
พ่อ
เรียกคะแนน
มีหมาก หมากแคนบ่
จักเลยพอค่ะ
เจ้ารู้จักหมากแคนบ่
บักหมาดต้องหูจักอยู่
<laughs>
มากมากขนาดพอ
บ่ หมากมาด บักแคนเดะเขาเอิ้น
มาก
พาพี่น้องมาเบิ่งบักถั่วหลังบ้าน บักถั่วบักแตง ป่าบักถั่วบักแตง พ่อปลูกไว้
มันเจ็บหลายหรอกนะไม่ไหน
ผักอิหยังล่ะยาย ผักกวางตุ้งเหรอ
ผักกาดหลอก
ผักกาดดอก
อันนี้ผักกาดหลอก อันนี้อันมะเขือ
อื
ตัวมะเขือไง
ม
ผักกาดหิน
อยากได้หมากอันนั้นแหม
ผักเสียน ถึงฮะ
บัก
ปูมะม่วงมะพุงกำลังซุกโอ้ยมันไปปาดกินกันนะมา
บักหมาดบ่ยาย บ้าน บ้านเราเอิ้นน่ะ
มาดเหรอ
บักคาดบ่ บักหยัง บักหมาด บักคาดเนาะ
มา
บัก เอ๊ย ไม่ใช่ บักแคน
แคน
เออ มีบ่
จักได้หยาบมันจักได้
สิซื้อไปฝากย่าย่าเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บ
มันเป็นหยาบ
เบิ่งพี่น้อง
มันเป็นยามมัน
ออนซอน เก็บซุมื้อเลยบ่ยาย
เก็บคู่มือเขาเจ้ามาซื้อก็ค่ะเก็บให้เขา
อืม
ไก่ว่าจะเด่นนี่ค่ะตะกี้มันได้หลายมันน่ากระโปรงไหมเห็นบ่
เบิ่งบักหุ่งแหน่ป๊าดบักหุ่งคือหน่วยใหญ่หน่วยยาวแท้
คุณคุณอยู่ลุงคุณซุกแต่ปิดเอาไปปาดกิน
บักหุ่งอิหยังคือหน่วยยาวดีแท้ บักหุ่งกินสุกบ่
แต่ว่าเขาเจะมาซื้อเขากับเก็บขายให้เขา
ตัดให้เขาสดสดเลยเนาะ อยู่หลังบ้าน
อ้ายตายหน่อย
บรรยากาศดีดี
คนบอก
อันนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงนี่ล่ะเนาะ
บรรยากาศดี
คนบ่เบิ่งยังสิบ่เห็นเลยเบิ่ง มันลุก ใบมันหลายใบมันฟงเนี่ยหน่วยนี่ยังยังไง เอากูเก็บออกมันก็สิแก่
ขายถุงละสิบพันบ่เห็น
ที่พันต่างหากหน่อยนะจ๊ะ
เจ้าเฮ็ดมัดใส่ถุง
นะ
เห็นเจ้าเฮ็ดใส่ถุง หนาวบ่พ่อใหญ่ หนาวบ่
มื้อนี้บ่หนาวปานใดนะคะว่า
ข้อยนึกว่าอยู่ประเทศลาวสิหนาวข้อยละเอาแต่เสื้อแขนยาวมาสรุปบ่หนาวซ้ำอยู่ร้อยเอ็ดหนาวหนาวเดะพ่อ
อย่าให้มันหนาวถอดจักหน่อยมันสิบ่มีไผลงเด่นอันน้ำเดือดน้ำบุ้ง
เนาะ
ใช่ บ่ได้สังเกตหันบ่เห็นนะมันอยู่หลุมมันอยู่พื้น อันอยู่
ไปตลาด
ตลาด ตลาดกับลูกเพิ่น ไปตอนเช้ารอบเช้าเราไปซื้อ
มันก็หน่วยน้อยก็หลายอยู่เดะที่มันสิเกิดนำหลังนี่กินได้หลายรอบอยู่นี่
แม่น
บักถั่วก็กำลังขึ้นติ
เสียดายแต่มักถั่ว มองว่างหนังทางนะ กดไป เอ๊ะใจมันกำลังเสียนั่นแหละ เราได้เสียนะ นั่นนะ
อืม
ตัวใหญ่มอง มักแป้ง เอ้ยก็ไม่ใช่นกคนนั้น
มันแก่บ่
อ้าเดี๋ยวฉัน
มันแก่บ่หน่วยใหญ่ปานนั้น
บุกก็ก็สิเริ่มแก่แล้วล่ะ นี่คันเฮาบ่เห็นอีกมือสองมือก็แก่
ได้กะมังหนึ่ง
แบบว่ามันก็กินได้อยู่แต่ว่า
อืม มันกินได้อยู่ มันก็สิบ่แก่แรงดอก
เออ มันเป็นหมกแข็งอ่ะ เก็บแป๊บเดียวมั้งเนี่ยจ้ะ แป๊บเดียวเต็มอันนั้นก็สั้นเหรอ
<laughs>
มันมาเอื้อคนนี้
บักถั่วเพี้ยมันลงติ
เดี๋ยวมันลงเพราะว่าบ่ได้ฉีดยา
แต่ก็เก็บกินได้อยู่นั่นนั่น พอได้ตำอยู่นี่
ไปล้าง
นี่ ปลูกแบบธรรมชาติเนาะ